สวย
เอาน็อก
สวย
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
อะไรครับนี่
ปิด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  มาคันเดียวปะ
ฉีกขวาได้นะฉีก
คันเดียวคันเดียว
มาตรงนี้
ขวา
เพื่อนเขาขึ้น
ก่อนเออ
ฉีกขวา
เพื่อนเขาขึ้นไปหลุม
เดี๋ยวใจเย็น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 หาเพื่อนเขาก่อน
เพื่อนเขาขึ้นไปหลุม
มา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 กับกูหน่อยเอิญเอิญมากับกูหน่อยกูฉีกขวาแล้วเดี๋ยวขึ้นไปมาร์คส้ม
ไปไหนไปปิดเหรอ
ไม่ปิดไม่ปิด
อ๋อ
เข้าวง
เพื่อนเขาขึ้นไปหลุมเทพนะ
Enemies ahead!
ซ้ายมีตัวหนึ่ง
อ๋อโอเค
เอสแอล อาร์
แล้วเดี๋ยวตามมานะพวกพวก
เดี๋ยว เดี๋ยวจะ
อ่ะอ่ะ
กูมามาโฮที่นี่ก่อนตามมาตามมา
ขึ้น อ้อนอีกวะ
ต้องออกมาไลดี้อ่ะ
ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
เกียร์น้ำมันจะหมด เขาขึ้นไปหลุมข้างบนหัวแล้วใช่ป่ะตรง mark mark ส้มเก่าอ่ะ ตรง mark
มาร์กนี้ดิ
ต้องตีใช่ป่ะ
ส้มอ่ะ
หลุมนี้หลุม
ทาง
mark เหลือง
เออนั่นแหละนะ
เช็คบ้านเทพ
บ้านเทพไม่โผล่มาเลยนะบ้านขวาเราอ่ะ
โอเค
ไม่ต้องเช็คก็ได้แบบว่าเราขับเข้าไปเลยก็ได้นะตรงตรงต้ม
ไม่ไม่เผื่อมีคน
รถต้องติดนะพี่
ไม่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 เราไม่
เดี๋ยวเติมน้ำมันให้เดี๋ยว
เอาตรงนี้เอา
ส่องเลย
Enemies ahead!
ตรงนี้แล้วไปง่ายกว่าเราเราตามเขาขึ้นไปง่ายกว่าเอิญ มามาเอิญมากับกูหน่อย
เล่นหลายรถนะ
ใช่ใช่เล่นลายล้อดีกว่า
เราก็บาปไปก็ได้พี่
เอารถตามมาหน่อยดิ ไม่มีคนนะบ้านเทพข้างหน้าเรา
เติมน้ำมัน
ดูหลังให้อยู่นะ
เดี๋ยวขับรถไปเลย
หลังเคลียร์นะหลังเคลียร์นะ
ดูหน้าดูหน้าวงได้ทีกูไปฟาร์ม
กูดูอยู่ หน้าวงเนินเนี้ ยไปได้เลยเหรอ
Enemies ahead!
แต่ยังไม่ได้ดูบ้านขวานะ
ไม่ฟาร์มแล้วได้ปืนละ ถ้าใช้โทรกันหน้าปืนนะมีใครมี
กูมีท้าย เอ็ม โฟร์ ให้ปะ มาดิ
หน้าปืนกูมีกูมีคนหกให้ด้วยเอิญมา
เนี่ย
ท้ายเอ็มโฟร์
มามา
ไปดู
หน้าบ้าน
โอ้
ขวาฮะ
เออ
หวานเจี๊ยบ
Enemies ahead!
เดี๋ยวกูสักหน่อยละกัน
ฝั่งขวาลอสก็ว่างนะพี่โซนเนี้ยวักมาเขียวว่าง
โอเค วงกำลังเปลี่ยนนะ
ผมเติมน้ำมันรถพี่ไปแล้วนะ
ดีดรอปหน้ากับหกไปเลย
อืมอืม อ่ะหกดรอปไปละ หน้ากูไม่มีให้ว่ะ
ไม่มีน้ำมันให้ใช่ไหม
อ๋อโอเคโอเค
กูขึ้นมาดูด้านหน้านะ
ตอนเอาสี่อยู่ปะ
เบอร์เอ้ยเอ้ยเอิญเอา รถมาตรงนี้กับกูเลยก็ได้นะ
Enemies ahead!
ไม่เอาเออเอิญยังเอาสิโอ้โหเชียววงไป
หมุด หมุดล่างได้นะเว้ย
หมุนล่างดีกว่าว่ะ
เข้านี่ไหมล่ะ
อืมอืมไปทางไปทางมาร์คส้มมาเข้าทางล้ออะ
ไอ้ขับ ไอ้ขับเลยไอ้
กำลังมาเอาเติมน้ำมันก่อน
เข้าทางล้อเรามันไปตรงนี้แล้ว
รถเรามีน้ำมันเอาไว้ดิ
โอเคโอเค
มันไปต่อไม่ได้ละ
มีมีไอเติมให้แล้ว
ไม่รู้อะ
มีรถข้างหน้าเดี๋ยวหน้ารถอะรถ รถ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 ซิ่ง
ไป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 
ดีดีแต่ต้องไปเปลี่ยนว่ารถตู้ไม่ work เครื่องไฟไม่ทันแดกครับ
อย่ามองขวาอันนั้นนะ
น่าเดี๋ยวดูขวาให้ ขับไปเลยไอ้ เบรกเช็คแค่ขวานะไอ้ดูด้านหน้าตัวเองเด้อ
โอเคโอเค
มักส้มอาจจะเจอพวกลอสแล้วเราวน วนค่อยๆเช็คก่อนได้
โอเค
ถ้าไม่ได้เดี๋ยวอ้อมขึ้นมาทางนี้
ใครให้เขาเก็บดอมกันนะให้เขาเก็บเลยไอ้
จะเปลี่ยนรถกันใช่ปะ โอเคโอเค
ให้ผมเก็บไว้รถตู้
ยังออกขวาไปได้อยู่นะไอ้เรา
ออกขวาเหรอ
ระวังเข่าเนี่ยระวังเข่าเนี่ย ระวังเข่านะที่บอกอ่ะ
พี่ลงนะเปลี่ยนที่นั่งเลย
เขา เขา mark ไหนอะ mark ฟ้าหรือ
อืม
mark ส้ม
มาฟ้ามาฟ้าไปมาฟ้าเนี่ยมักส้มมันเอ้ยไปมักส้มไปมักส้มอย่าไปมาฟ้า
โอเค โอเค
ขวายังโล่งอยู่ไอ้ไม่เห็นใครเลย
แต่เวลา
เบียร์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 เอารถ
ไปได้
ไปที่มึงไปผิดทางเปล่าเพื่อนเขามากันนะ
เหี้ยกูขึ้นมาข้างบน ไอ้ยกูเอา buggy นะที่นี่ยังไม่มีคนฟาร์ม
จะขับตัดเมืองอ่ะไอ้
อืมอืม มันออกไปหมดแล้วมันนอกวงแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยฟังฟังขึ้นมาที่นี่ดีกว่าที่นี่ไม่มีคนฟาร์ม แล้วก็เข้าทางนี้เข้าทางเนี้ย
เบียร์เปลี่ยน buggy ได้นะ
อืม
เข้าทางมาฟ้าเห็นปะ ที่นี่ไม่มีคนฟาร์มนะ
ดูรู้ดีเพื่อนเพื่อนกำลังไป
มันมีเอเอฟ
<coughs> เพื่อนกำลังไป
ไงพี่ เอ เอฟ ไปบวกกับจินไง
อ่าอ่าอ่า
รถดอมใครเปลี่ยนปะอันเนี้ยไม่มีใครเปลี่ยนนะ
เมื่อกี้กูเปลี่ยนกูเปลี่ยนไปน้ำมันมีเยอะกลัว buggy มาเอิญเก็บได้ขนาดนั้น
เออ
ต้องออกขวาไปอีกเหรอ
ไม่ไม่ไม่เข้าทางมาฟ้าแล้วก็ดูด้านหน้าวง เห็นปะ ไม่ไอดูตรงนี้ก็ได้ช่วยกันดูอ่ะมาฟ้ากับมาส้มอ่ะถ้ามาฟ้าไม่มีก็เข้าฟ้า แต่พี่ดูขวาให้ถ้าขวาไม่มีพี่ก็เข้าขวา
ตามมา
ดูข้างหน้าไปก่อนเข้าได้ไหม
เบียร์ติดอะไรนะ
เอออยู่อยู่
เบียร์มองมองมองซ้ายให้หน่อยเอ้ยมองขวาให้หน่อยมองขวามองขวา
เข้าได้ไหม
ขวาอยู่
ไปไปดูซ้ายให้เพื่อน
ขวาโล่งหมดเลยไอ้
ดูซ้ายหน่อยดูซ้ายดูตรง
ลงมาแล้วนะ
ขยับรถขยับรถมาได้นะไอ้ขวา
นี้หน่อยก็ได้
ซ้ายโล่งซ้ายโล่ง
โล่งหมดเลย พี่ดีขับขวามาแล้ว
ซ้าย
ซ้ายก็โล่ง
นี่มากู
สายโล่งใช่ปะไม่ไม่ไม่เข้าสายได้กูเข้าสายได้
ใช่ปะ
ซ้ายโล่งซ้ายโล่ง
ตรงไหนมาฟ้านะ
ซ้ายโล่ง ใช่ใช่ใช่ เบียร์ต้องไปรถแล้ววะ
จอดที่กูก่อนได้นะในวง
เออยอดยอดเลย
เราขึ้นเข่าเช็คให้แป๊บนึงเดี๋ยวกูดูต่อ
ตรงนี้อยู่ในวงนะ
Enemies ahead!
หมู่บ้านก็ไม่เห็นนะ แต่ไปจอดที่เอิญก่อนขึ้นเขาได้
ผมช้าหน่อยนะผมวิ่งไปเอารถ
อืม
หัวบ้านล่างไม่เห็นนะตรงนี้เข้าไปพิงก่อนได้นะ
Marked a location.
โอเคโอเค
อ่ะกูไปกูไปพิงกูไปพิง
พิงก่อนได้พิงก่อนได้
เอาแค่บ้านแรกนะเอิญที่มึงส่องถึงนะ
เข้าไปพิงเลย
เดี๋ยวกูจอดไกลจังวะเนี่ย
บ้านนี้มีคนนะส้มกูมีคนนะแต่เขาหลัง
อ่ะโอเค
ได้
ส้มไม่มีคนเล่นนะ
โอเคโอเค
เดี๋ยวมึงค่อยเข้าตรงนี้เอามาฟ้าใช่ใช่เดี๋ยวค่อยเข้ามาฟ้า
มาฟ้ามาฟ้า ค่อยเข้า ค่อยๆขยับไป กูดูขวาให้สุดเลยนะงั้นกูขึ้นมาดูขวาให้สุดเลยแล้ว
กำลังตามไปนะ
เนี่ยกำลังจะตามแล้ว
มึงค่อย ไอ้พาทีมเข้าไปเลยเดี๋ยวพี่กันขวาให้สุดเลย
ผมต้องปั๊มยาก่อนวะพี่ ถ้า
เออเออ
ปั๊มเลยปั๊มเลยไปไปอยู่บ้านกันเลย
สองคนหน้าเช็คข้างหน้า เออไอพี่อยู่กับเบียร์ก่อนนะ
ถ้ามึงจะเล่นเดี๋ยวมึงขึ้นไปจองนี้เลย
จอไหนมักส้มเหรอวะ เดี๋ยวกูดู option ให้
อาจจะไม่ต้องไปถึงรักส้มก็ได้แค่อยู่ตรงเนินนะรอรอเข้าไปเล่นตรงเนี้ยรอ
อ่าได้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 
ขวาไม่มีเลยเว้ยเอิญกูดูแล้ว
Enemies ahead!
ขวานี้ก็ไม่มีตรงนี้ก็ไม่มีมาขวานี้ก็ไม่มี
ไอมองให้อยู่เบียร์
ไปเล่นแค่เนินไป
พาเข้าไปเลยพา
หาที่เล่นก่อนของ
เล่นแค่เนิน
เข้าไปเลย
เราอะเบียร์
ซ้ายออกบ้านซ้ายขยับออกเว้ย
กูกำลังกลับ เฮ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เห็นปะ
บ้านไหนขยับออกนี่เหรอ
เนี่ยบ้านซ้ายเนี่ย มึงยิงแม่งฟรีเลยนะเว้ยเนี่ยอยู่หลังรถหลังรถไอ้รถตู้น่ะ
ค่อยๆค่อยๆเล่นขอบก่อนก็ได้
นอนยิงไม่ได้ไอเบียร์
ตอน move จะได้ move ง่ายกว่า
เอาปะล่ะ เนี่ยเห็นปะเอายังหนึ่ง สอง
อย่าอ่ะ
ยังไม่ไม่ทันแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่พร้อมยังไม่พร้อม เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
หนึ่งสองสาม เขี่ยซ้ายมันเห็นเราแล้ว มันเห็นใครอ่ะ
ยิงยัง
เอาดิเอิญ
ไม่เห็นนะ
ไม่รู้
รถตู้อ่ะจะยิงปะ
หนึ่งสองสาม
อ้อมไปขวามันจะยิงฟรี
แล้วเราอ้อมขวาได้นะ
มาอ้อมขวามาอ้อมขวามาเนิน เนินที่ mark เนินที่ mark
พี่ดีระวัง อยู่ดีขับปฏิลังกาหน้ามันเฉย เฮ้ยหลุมกูเล่นได้
เฮ้ยไอ้ลงมา
เราอยู่
นะหลุมกู safe
ลึกหน่อยนะไอ้
ในวงแล้ว
นะ
ลงมาลึกนะไอ้ลงมาลึกนะ
โอเคโอเคโอเคหลุมพี่เล่นได้เลย
save รถ save รถตรงไอ้ save รถ
หลุมพี่ก็ save รถ เฮ้ยหลังมาเอาไม่ใช่เฮียแล้วใคร
เอิญเอิญ
กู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 เพิ่งมา
ทิ้งรถกระบะมาวะ เอ้ยไอเบียร์เบียร์ข้างหน้า
อุ้ยอะไรเนี่ย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เช็คข้างหน้าต่อได้เลยนะ
เราพิงก่อนได้นะ
ไปดูขวาให้หน่อยดิดูขวาให้หน่อยดูขวาให้หน่อย
ตรงนี้เล่นได้หลุมหลุมนี้เล่นได้หลุมนี้ได้
เชี่ยอย่าขึ้นสูงแล้ววะ
ดูนี่ดูม้าเขียวให้คนดิ
หลุมที่บอกกับเล่น
ดูให้อยู่ไอ้
ดูขวา
ดูให้อยู่ไอ้
ได้นะหลุมเนี้ย
โอเค
ขวาโล่งขวาก็โล่งเดี๋ยวกูฉีกออกไปขวาดูให้
ห้องน้ำ
เดี๋ยว
เฮ้ยปั๊มเหมือนไม่มี
เล่นได้
เช็คหลุม
คนนะปั๊มอ่ะฮัลโหล
เช็คให้เดี๋ยวเช็คให้เดี๋ยวเช็คให้
ใจเย็นใจเย็นเบียร์ใจเย็น
หมู่บ้านนี้ไม่มีหมู่บ้านนี้ไม่มีบ้านมักเหลือง
มาหลุมหน้าไอ้ได้หลุมหน้าไอ้ว่าง
อ่าได้
มาเขียว
โอเคโอเค
แล้วมันเล่นดีปะล่ะตรงไหน
ดีดีดีเราส่องข้างหน้าได้เลย
เดินอยู่ตรงนี้รอหลังปิดก่อนกำลังมา
ไปไปไปตามไอไปตรงที่กูก็ดีเหมือนกัน
โอ้โดนเยอะ
กูดูขวาให้ขาดเลยนะ ปั๊มเหมือนจะไม่มีใช่ปะ
ไอ้กับเบียร์อย่าแยกกันขนาดนั้น
เบียร์เบียร์
ปั๊มปั๊มเหมือนไม่มีปั๊มเหมือนไม่มี
ปั๊มไม่มีนะเว้ย
เบียร์เบียร์ไอ้
ไอ้ปั๊มปั๊มเงียบปั๊มเงียบ
มึงมึงอย่าเพิ่งเข้าปั๊มดิอย่าเพิ่งเข้าปั๊ม
ไม่เล่นหลุมหน้าปั๊มไอเน็ตกระตุกอีกแล้วว่ะ
เสียงไอ้กระตุก
ไอแม่งเน็ตหลุดอีกแล้วเฮ้ย
เอิญเอิญ ไอ้เหี้ยเหรอเออไอ้หนุ่มอีกแล้วใช่
เออ ตายกูว่า
ไม่ตายไม่ตายปล่อยปล่อยปล่อย
สโมกให้แล้วสโมกบังให้ไอแล้ว
มีคนจะเข้าหลังเรานะกูบอกก่อน
เอิญเอิญถ้ามีคนเข้าหลังมึงมาทางกูได้ปะ
วิ่งกันอยู่นอกวง
ทางกูนี่คือ
มันยิงฟรีดิมันอยู่ไกลๆ
อ่ะงั้นมึงก็ยิงไปยิงไป
กำลังเหมือนเหมือนมันโดนบ้านรับอยู่มันโดนบ้านรับอยู่
โอเคโอเคกูดูขวาขาดแล้ว
เชี่ยปิ่งไอ้สัตว์เอ้ยเบียร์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 ดูข้างหน้าเบียร์ดูข้างหน้า
มึงพยายาม ฮะ ได้ได้ไปดูข้างหน้าอยู่ปั๊มว่าง มึงพยายามเล่นเวเดียวกันนะเว้ยใครสั่งก็สั่งเลย
ปั๊มว่างปั๊มว่าง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยววงเดี๋ยวกูตามไปแล้วเดี๋ยวกูตามไปแล้ว
เออ บ้าน
ตอน
รถไอ้น้ำมันหมดแล้วนะรถกระบะ
นี้ก็ว่างนะมาฟ้า
เนี่ยไอ้ดอมมันมีดอม
ไอ้ใช้ไม่ได้แล้ว โอเค
เอิญมึงพยายามอย่าน็อกนะเพื่อนเฮ้ยเข้าปั๊มได้นะเว้ย
ไอเอิญให้ช่วยบอกนะเว้ย ไปไปบ้านมาฟ้าไปบ้านมาฟ้ามาฟ้ามีเปล่า
ไปไปไป
มาฟ้า
มา
เข้าเลย
ไม่มีเข้ามาฟ้าดีกว่า
ฟ้าไม่มีมาฟ้าไม่มี
ไปมาฟ้าดีกว่าไปมาฟ้าดีกว่า
ไปไป งั้นไปมังฟ้า
เฟดแคนเฟดแคนข้างหลังเอาไปเลยไปเลยเดี๋ยวกูตามไปแล้ว
โหแต่แม่งเหี้ยเหมือนกันเนี่ยเข้ามาฟ้า
ไม่ถ้ามันมีที่เล่นมึงเล่นไปก่อนเว้ยข้างหลังเขาเยอะ
จะเล่นหลุมรับเขาได้
เอองั้นพี่เล่นด้านนอกก่อนพี่เล่นด้านนอกก่อน
ตรงหลุมนี้ก็ได้นะถ้ามึงจะรับหลังอะแต่มันก็ยากอยู่
ไอ้เล่นกับเอิญเดี๋ยวไอ้เล่นกับเอิญให้เบียร์เล่นบ้านไป
งั้นมาเล่นรวมดีกว่าเพราะหลังเราสองตี้เว้ยมันคือเฟสกับตี้อะไรไม่รู้
อ่าได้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 
อ่ะเดี๋ยวกูเข้าไปเอิญเอิญมึงมาที่เดียวกับกูก่อนเดี๋ยวบอกว่าใครก็ได้ใครที่อยู่ตรงนั้น
ใครเล่นเลยกูพิงบ้านให้อยู่
ใครอยู่ไว้อะ
อ๋อเอิญเบียร์เบียร์ต้องเล่นบ้านนะเบียร์ต้องเล่นบ้านนะพี่กันหลังกันหลังอีกทีหนึ่งนะ
รอรับตรงนี้อยู่อะดิดิ
เออเออกูกันหลังอีกทีนึงกันขวาไม่ให้มันมายิงพวกมึงพอ
เฟสกับไอ้นี่นะเฟสกับใครไม่รู้อะ
โอเคโอเค
ไอ้ตัวนอกวงอะคือเฟส
ยิงรถให้ระเบิดนะ ปั๊มยังไม่มีคนเข้านะ วงมาแล้วนะวงเดินแล้วนะ
ตรงกูมี
ไอ้มันจะวัดเรานะ ตัวเนินจะวัดนะว่ามันต้องเข้าวงเหมือนกัน
อ่า
เอ้ยมันจ่อเนินหน้าเราได้นะไอ้มันจ่อเนินนี้ได้ แต่มันเล่นมาส้มได้อยู่
เฮ้ยกูเหมือนกูเหมือนไม่ได้ช่วยอะไรใครเลยนะกูพิงแค่เอาพื้นที่นะเว้ย
อืมอืมอืม
เออเบียร์รอยิงไล่ก็พอเดี๋ยวมีคนหลุดเข้ามา
อืม
ผมว่าเอาเบียร์ออกมาช่วยรับ
อืม
จริงเอาเอากูว่ามึงออกมาช่วยรับเลย
ไม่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 เดี๋ยวกูมาช่วยกูช่วยอยู่กูช่วยอยู่
ออกมาดูดิ
เพราะถ้าบ้านโดนชนยังไงเราตีได้
กูดูหลังให้อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะกลายเป็นรับหลายทางเลย
เออเบียร์ออกมาเบียร์ออกมาเบียร์ออกมา
เดี๋ยวมันรับหลายทางเลยเดี๋ยว
ให้เบียร์ออกมา กูค่อยเข้านะกูกันซ้ายให้อยู่นะตอนนี้ซ้ายนอกวงนะกูกันให้อยู่นะ
มึงระวังเนี่ยมักต้มกูไหนดิ
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วกูดูให้อยู่
มาเนี่ย
เบียร์เบียร์มานี่ตามพี่มาด้านหน้า
ฮะ
เขาจะโดนขวากดเว้ย
ด้านหน้าพี่ ตามพี่มาด้านหน้าอยู่ในวง
เขาโดนขวากดเขาโดนขวากด
อืมอยู่นี่ก่อนเบียร์แล้วเดี๋ยวค่อยเข้าตามวง
เขาลงไปแล้วเอิญเขาลงไปแล้ว
ยิงได้ไอ้ไอ้ยิงได้เดินขึ้นไปหน้าเนินอีกยิงได้ยิงก่อน
เฮ้ยพี่ดีไปเติมไปเติมเพื่อนดิหน้าหน้าเนิน
ไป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 เข้าวงไปเข้าวงไป
เข้าหัวไอ้ไม่ดีเข้าหัว
เป็นหลุมวะ เป็นหลุมอ่ะ
มันหลุมวะ
ดูบ้านไว้คนหนึ่งนะระวังมีคนเนียนเข้าบ้านนะ
จังหวะนี้พี่เข้าบ้านนะจังหวะนี้พี่เข้าบ้านนะเว้ย
พาเข้าก็ได้ดิเข้าก็ได้
โอเคโอเคโอเค
แล้วพี่เปิดจุดแล้วนะ
ตรงนี้มีนะ
Marked a location.
ตรงแทง
เฮ้ยมันขยับมาขวา มันอยู่หน้าเนินเอิญมักเหลือง
ค่อยเล่นแล้วนะเราค่อยไปตามวงแล้วนะเข้าไปก่อนไม่ได้เราไม่มีพื้นที่แล้วนะโล่งหมดแล้วนะหลังจากนี้
รอแล้วรอแล้วรอแล้ว
แทงยังว่างอยู่
เออตรงนี้ก็ยัง ว่างนะ
Enemies ahead!
แทงมีคนเอิญแทงไม่ว่างเพื่อน
แต่เนินเนิน มีมีมีเอิญ
ฉันมีคนแล้วทางมีคนแล้ว
มัน ฝั่งตรงข้ามถนนแทงก็มีฝั่งตรงข้ามถนน
แปลว่าน่ามันน่าจะตี้เดียวกันนะเพราะว่ามันไม่มันเอ๊ะ
เฮ้ยวงออกขวา
อืม
เอ้ยเข้า
ไปปั๊ม
วงไอ้ดิ
ปั๊มเอ้ยวงเราวงเราเข้าปั๊ม
เข้าปั๊ม
เล่นปั๊มเหรอวะ
ไปเหรอ ไม่เล่นบ้านก็ได้บ้านก็อยู่ในวง
เอ้ยเฮียจริงๆเรารับเล่นบ้านรับไปเลยก็ได้เดี๋ยวกูอยู่นี่เอง เล่นบ้านรับไปเลย
งั้นมึงต้องมารับตรงนี้ดิมึงมารับตรงนี้กับกูไม่งั้นไม่งั้นไม่งั้นก็ลงไปรับในบ้านเลย
ใช่ใช่ไปรับรับตรงนั้นเลยไปรับตรงนั้นเลย
พี่ดีเล่นบ้างก็ได้นะเว้ย
ว่าตรงนี้ต้องมา
มันต้องมีคนพิงบ้านคนหนึ่งอะพี่ถ้าพี่เล่นปั๊มมันไม่มีคนกันบ้าน
เฮ้ยเนิน มาแล้ว
เฮ้ยซ้ายเราจะเข้านะ
ไปขวาพี่มา
เดินมา พี่กลับมาเล่นบ้านดิ
ได้ได้ได้
เล่นคนละเวกันนะเว้ยตอนเนี้ย
แล้วซ้อนอยู่
ผมซ้อนสามกันกับเพื่อนนะ
พี่เล่นบ้านนะ อย่าให้รถเข้าปั๊มได้พอ
เฮ้ยเราจะน็อกระวัง
ทำไมไม่ไปดูทางนี้ก่อนว่าทางนี้ต้องมาตีเรา
ชุบดิชุบดิชุบดิ เออมึงใจเย็นก่อนเอิญเข้ามากันแล้ว
ไอเอิญเอิญวงมาแล้วเว้ยมึงมาเล่นรับบ้านก็ได้
เบียร์หน้าเรามา
ได้ยินแล้ว มาล็อกสามนะ
ไม่ไม่วงมันมาแล้วมัน
มาชิดหนึ่งมาชิดหนึ่งมาชิดหนึ่ง
น้องหนึ่ง
สวย มาอีกแล้ว
กลับได้กลับนะกลับได้กลับ
จะน็อกอีกเจ็บอีก เจ็บนะหน้าเราเจ็บนะ
ฟังฟังกลับได้กลับกลับได้กลับ
รู้แล้วรู้แล้วกำลังไปกำลังไป
น็อกไปสามแล้วปะ
กับเด็ก
สองสองน็อกสองเอิญ
ไม่ชัวร์
ปล่อยปล่อยปล่อยกลับได้กลับกลับได้กลับไม่ต้องไม่ต้องยุ่ง
กูออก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 กันมา
รอรับรอรับ ไปรับรับทางนี้เลยหันโฟกัสไปรับทางนั้นเลยเดี๋ยวดูปั๊มให้
กูเล่นบ้านกูเล่นในบ้านกูเล่นในบ้าน
มิดมิดมิด ไอได้คิวนะไอได้คิว
เดินไม่ได้นะ
เหมือนมันดึงไว้เอิญ
เออเดี๋ยวมันก็ได้เอิญเอารถเข้าไปเอิญ
กูโฟกัสกูโฟกัสให้
เอิญเอิญตรงนี้มีเอิญตรงมาฟ้ามี มาฟ้าหลัง เนินนี้มี
Enemies ahead!
กูต้องเข้าปั๊มว่ะถ้าเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อมี smoke ให้กูปะดิมี smoke ให้กูปะ ไม่ต้องเข้าหรอก
ไม่ไม่งั้น
ไปใจเย็นอย่าเพิ่งเอารถกู ไหนเนินมึงมีไม่เห็นโผล่มายิงเลย
หลัง เนินหลังเนินมันอยู่สองคนเมื่อกี้กูยิงมัน
Enemies ahead!
กูกูโฟกัส
อยู่
เอาสปา smoke ปา smoke ให้
มิดนะหลังเรานะเว้ย
Watch out!
กูดิดิปา smoke ให้กูดิกูจะรับมิด จากตรงนี้แหละ เอา smoke มาให้กูลูกนึง
เฮ้ยขวากูมา
มีรถมาทางซ้าย
รถมารถมา
ขวากูมา
เฮ้ยโดนยิงฟรีโอ้โหเปิดมุมนี่ว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมีคน นึงอยู่ตรงนี้
Enemies ahead!
มิดทางมิดมาทางมิดมาเพื่อน
ชุบให้ชุบให้ชุบให้มา
ต้องรีบอ่ะดิ
มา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 
อ้าวมีไหลตายไป
ตายปะ
ตายตายตาย
ตัวมิดเหลือสองแล้ว
เหลือตรงนี้คนนึงมาฟ้าคนนึง
เอาหมดดิงั้นอ่ะ เปิดได้
มาฟ้ามันน็
มาฟ้าคนนึง
คิวไว้
อกอยู่
มิดน่าจะหมดแล้วเอิญได้คิวไหล
โอเคโอเคโอเค
ตรงนี้สองตัวตายตายตายตรงนี้
Enemies ahead!
เฮ้ยมิด
หลังมาหลังมา
หลังไม้ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง หมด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 
หมดหมด
หมดหมดหมด
หมด
สวยสวย
ล่อง
ฟังกู
เอาแล้วคิวไหลกู
ล่องหน้าล่องหน้า
ฟังกูโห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 ล็อกล็อกทางกูหน่อยล็อกทางกูหน่อย
มาจากอะไร
ปั๊มยา
ตำหนึ่งดิ
ล็อกให้กูไปอยู่นะเนินเฉยๆล็อกล็อกล็อกพอ
ดูอยู่ดูอยู่
ล็อกแล้วล็อกแล้วล็อกแล้ว
ยาผมหมดแล้วนะ
โอเคโอเค
ไอเบียร์มียาเบียร์มียา
หมดเหมือนกันไอ้
เก็บเก็บยาเก็บยาเพื่อนเก็บยาเพื่อน
หกอัน เบียร์มีหกอันเบียร์มีหกอัน
ทิ้งหน่อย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 
อืม
โอเคโอเค
วงเราอะ
สายใต้เนินเล่นได้ปะ
Enemies ahead!
มึงไปจอด
Marked a
กูกูไปเจาะ
มึงไปจอดตรงนี้ได้ปะ
location.
ซ้ายกูไปเจาะซ้ายให้เอิญ
มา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 หากูมาหากูอยู่อยู่บ้านนี้
ดูดู
Enemies ahead!
คนเดียวพอ
ติดติดเบียร์
Watch out!
มาหากู
เบียร์ตรงเนี้ยไปกับไอ้ได้ปะ
ไอไอรอซ้อนเอิญนะไอรอซ้อนเอิญ
ในบ้านในบ้านในบ้านเล่นคนเดียวได้ปะ หน้ามันต้องเล่นสามปะ
ได้
งั้นงั้นเอิญไปงั้นเอิญไปงั้นเอิญไป
ได้ได้ ไอ้อย่าน็อกพอไอ้รอไอ้
ให้กูไปพิงซ้ายนะเว้ย
โอเค
มาหา
รอจังหวะสอง
โอเคโอเค
กูมาหากูมาหากูเอิญมาหากู
นะมึงไม่ต้องพิงขนาดนั้นเบียร์เล่นแค่นั้นพอมันห่าง
แป๊บนึงไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวกูดูดูให้กูดูให้ได้กู
เอิญฟังกูมาหา
save กู save กูเก็บ option ด้วย
เบียร์ไอจะไม่ไอจะรอยิงฟรีเท่านั้นนะไอไม่เปิดก่อนนะ
ได้ได้ได้ กูมาเก็บ option
มีคนปะดิอยู่ตรงไหนวะ
มีมีมีทางท้ายเลย
Enemies ahead!
มันจะมาหน้ากูนะตัวหนึ่ง
เหลือแค่สองคนเองเหลือแค่สองคนเอง
หน้ากูมาหนึ่งบักกี้
เฮ้ยสองคน
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เจ็บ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 
เกียร์ยิงได้อยู่ตรงรถมอเตอร์ไซค์เลย
ไกลน็อก
น็อกหนึ่งเหลือตัว
ปล่อยเหลือตัวเดียวเหลือ
ไกลน็อกไกลน็อก
เหลือใกล้ หลัง buggy กูกูเนตได้กูเนตได้กูเนตได้รอรอกู
ที่เดิมมากูนี่พี่
ตีเดียวกันตีเดียวกันตีเดียวกัน
โอเคโอเค
กูเนตไปกูเนตไป
ที่เดิมมากูนะ
เดินอยู่เดินอยู่
หลัง buggy นะ ตายตายเพื่อน
หมดสวย เนี่ย